อู้พี่น้องเอ้ย อ้าว อยู่คักอยู่นี่ให้บัง ว้ากลุ่มหนึ่ง นี่ มันจะเจ็ดแปด เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
อันนี้พี่เบิร์ดนะมันมันบาปข่อยละเดี๋ยวนี้นะ
โอ้วิน
ยันมันไปทุกที่ทุเด เล็กมันโบหลับเอา
มันบ่อยู่ติ
แม่นโบ
อืม
เด้อยันลงเด้อ
นาที
เดี๋ยว
แต่บ่เด้
ใกล้สิตายก่อนเลย
เออมานเลยเนาะ
เต้นขึ้นมาโด่งๆได้คน
กำเลขแห้งหมาน
เออ
มาเซาเบิ้ลไปเลย
ก็เห็นสองมุม
ไหนสองหน่วยเอาเอาสองหน่วยอะไรเห็นสองหน่วยก็ได้
มันแห้งอยู่แล้วแต่ว่าขูดอะเต้นขึ้นเต้น
เออไว้พอแล้วมันมดแหละ ขูดเต็ก อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาสุขุสุคนครับผม วันนี้กับพาพี่พาน้องมดหมู่บ้านแหละครับมดตำบล มาเลาะป่าเลาะดง ประมาณเกือบยี่สิบคนพี่น้องเลย เอามานไผมานมันครับผม เข้ามาฮอตผมกระจัดเลยบ่เว้าหลาย นี่ เพียบครับเป็นกลุ่มเลยครับกลุ่มใหญ่นี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเลยเอาเอาครับเอาหนึ่งดอกนี่สองดอกสามดอก สี่ดอกห้าดอก ครับ หกดอกครับ เอาหกดอกครับหกดอกเล็กแห้งหมาน พอดีงามพอดีย่ำพี่น้องเลย จะได้ก็ไปเบิ่งไปชมกันคือเก่าครับผมเอา นี่สวยๆตามมาเรื่อยๆครับอืม อืม เบิ่ง บริยานบริตื่นเห็ดเพาะซาเป็นสะพี่น้องเลยไปทางใดแปลนมองนั้น โพดโพบอกโมบอกแตง
พอเอาได้อยู่ อืม
อืม ตัวใหญ่เนาะ
อืม
โอ
ได้มองละกำ
้ เออ
คุณนะ นี่
เออ
น้ำเงาไหมแล้วสะล้ำเขาเลย เขาบ่สะ
นี่
เออ นี่มันมันปีนออกไง นั่น แกอ่อนไม่รู้เอาอย่างเดียวนี่
โอ้
นี่ไง
มันมันมัน
นี่ไง
โอ้
นี่ไงได้อยู่นี่ไง
แกเป็นแก
นี่ไง
ที่เจอแล้วครับ เอ้ย นี่
เฮ็ดค่ะ
นี่ นี่
เลี้ยงแน่นอน
กำหนึ่งพี่น้อง
ไม่ยังนี่
อืมมาละ
งาน
กำใหญ่แล้ว
พี่น้อง
ไปทางหน้าไปเด้อ ดูแดง แต่ฝนตกเลยมันด้วยเนาะ
อืม
สามคนมันหัวที่สามคน
ป้าพี่น้องเลย เป็นดงเลยพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง อุ้ย กำใหญ่ครับ
ไม่โคล้ม ทุบเล่นทุบเล่นเจ้าขวัญ ไปสำรวจมาเบิ่งเลย สำรวจป่า ว่าโซนอะไรโอ้ทิ่มกันเด้อ ไปไปเทียบหา
กำสอง
จม จม
ทางลัดมือนี่ก็ได้เลยมึงจะว่าบ่เที่ยง ขับลัดงานใดมึงจะบ่
สามหน่วยครับใหญ่ๆสามหน่วยใหญ่ โอ้ โอ้ใหญ่ สี่หน่วย น้องเอ้ย ครับ เป็นฟงเลย เออ เอาเอาเอา กูต้องเอื้อนไปดอกทางที่ดีนะ ที่เอามันเป็นแปลนนี่ ให้เขาเอื้อนหาน้ำอะอยู่หันละ งามครับก็ออกยังนี่ ซ้ำเห็ด กู
ซ้ำเห็ดหรอ
อืม
มาใส่ เสียเสีย
โอ้พี่น้อง แต่ลักษณะนี้น่า
เอ้ยค่อยคือบ่เห็นพี่น้อง
น่าจะใส่ดำ เบิ่งเอานี่ นี่ พี่น้อง อืม เฮ้ พี่น้อง ดอกบักไง ตรงนี้อีก สี่ดอก สอง สาม สี่ โอ้ ให้เบิ่งครับ เออ ให้เบิ่งงามๆ เอาครับ เต็มหมดเลย เป็นเดิน เดินพี่น้องหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า กลุ่มนี้สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า สาว สาวหน่วยพอดีครับ
ดอกบักไงเลย ดอกเดียว
ของแท้
อ๋อเด้อ
อยู่ ฮ้อนก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนโพดฮ้อนโพมันเนี่ย กำหนึ่งครับ เต็มกำโอโย อืม เนาะ โอ้ยสองสาม ไปเรื่อยคุณน่ะ โอ้ยตะหน่วยใหญ่เลย คุณน่ะ เอาเอาครับหนึ่งสองสาม เบิ่งหน่วย สี่ห้า หก สุดยอด เจ็ด แปด แปดหน่วยครับ
แล้วบ่ได้ว่าไหนใด
เบิ่งพี่น้อง
โอ้
ต่างคนต่างหากึบทิพอยู่
นอนนอน
ถือข้องไปข้องมันเสื่องงุบงับงุบงับอยู่ <laughs> มวยเบิ่งกับบ่เบิ่งแล้วล่ะเอ้า เสาเสาอย่าแสดง อย่าแสดง
แล้วที่สู้ใส่หัว
เอาซะแต่ <laughs> เอาเลย
หวงเนาะนี่ก็ได้ได้มีก็ได้ เราก็บ่ได้หรอก เนาะคันได้ปานนั้นใส่สิบ่เฮ็ดนะ ยามแลงมาก็จ้ามาเถียงกันเถียงมาโอ้ยเขากวางหันเขาก็ยังบ่เบิ่งเนาะ โอ้ยสิเบิ่งซื่อๆบ่เอาดอก บ่เอาคันว่าบ่เอาคืออู้แม่หันลง สิได้อ่า
<laughs>
นี่นี่นี่
โอ้ย
นี่
โอ้ย โอ้ยมึงจะมายังวะ เออเอาซะบัดนี้โอ้ล่ะ
เดี๋ยวลง
อืม มึงมัวแต่เบิ่ง มึงมัวแต่เบิ่งเงินดันดินโผล่เว้ยอยู่นี่
ยังไงดู
โอ้เบิ่ง โคตรบ่แม่นเฮ็ดเพาะแล้วนี่ โคตรโพซะ
แม่นเว้ยเดี๋ยวคืนนั้นน่ะถ่ายแล้ว
อ้า
ว่า
โคตรโพซะ
แม่นในมักอันนั้นบ่
โคตรโพงูเต่งคือว่านั่นน่ะ
แม่นในมักอัน
จนตกใจ
กระดอกกระโด
เว้นแล้วนี่
สาม สี่ สามครับ สี่ โอ้ โอ้พี่น้องเอ้ย อ้าว อยู่คักอยู่แน่ใช่บ้าง ป้ากลุ่มหนึ่ง นี่ มันจนสีแห้งกระแดงหมดล่ะ สามสี่ห้าหกเจ็ด แปด เก้า โอ้ยพี่ลึกซะ บังครับ เข้าหน่วย เอามาเบิ่งผลงานของมื้อนี้ครับ พี่น้องเบิ่ง อันดับแรกเบิ่งของนี้ก่อน พุ่น โอ้ อันนี้มันยังน้อยกว่าสันหน่วยมันน่ะ <laughs> มาโลสองสองโล เนาะ โลสองโลแล้วมาเบิ่งมาเบิ่ง
มันมันหน่วยใหญ่เนาะ
ผู้ใด อ้าคือหลายแท้ ใส่แต่เตี้ยมาเบิ่งหนู อันนี้ก็ในของต่างหากในเป้บ่ยอมออกมาสิแพงว่าหาจะแตกบ่ต่อไปกูบ่ให้มาถ่ายนำเลยแหละ คันเป็นแนวนี้ โอ้
โอ้
วันนี้เพิ่นดังเว้ย
ดูหน่วยใหญ่
เออ
เอาลงใจขึ้น
เพิ่นดังได้บ่นี่ฮะ
ว่าแต่ละสิลงเลยไหม
เออเออ
จะลงเจ้าเฮ็ด
เอาประมาณโลสองโลคือกันนี่
โอ้มันได้หลายไปนี่เนาะ
เออ
ของยายนี่บ่ได้ก็มอง
เออ
โลปลายบ่ฮอดสองโล
โลไป
เฮ็ดมันเบา
นำทางนำทาง
เออ
นี่ของบักจักหันหอด
เฮ็ดมันเบา
ยายนี่ได้น้อยๆนี่
เออ
ประมาณโลแปด
เออ เอาอันนี้ก็ได้โลกว่า
ประมาณโลเต็มที่ก็บ่
ประมาณโล
ยายตามไปที่เฮ้ย
ฮอดกันเฮ็ดมันเบา
ใหญ่นะ
โลแปดผมจะ
นี่
เอาโอเคสำนี้ก็มาแล้วครับ
โอ้ยกูลง
ผมไม่น้อยเหือนร้านนี่ก็ได้ ธรรมดา
นี่เด้นี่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 
เอาเอาละสำนักก็ได้โอ้มัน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 ครับมันมัน
นี่บ่เจ้าก็คอย
โอ้เจ้าเลยได้หลายก็ค่อย
ลายน้
ฮันดิ
อืม
ฮัน
ำ
อืม
โลเดียว
เอาโอเคครับผม เจ้านี่เด้
โลเดียว
สำนี้บ่
เจ้าลอย
เออ เอาโลเดียวเราละซ้ำกันแล้วบ่ได้เกินกันหรอก
เบาเห็ด
เอามองเดียวนี่ว่าจะไป
นี่หันสักครู่สวนใส่ของอันนี้บ่ โอ้แม่นมันแม่นมันแม่นเห็ดเผาะอยู่บ่เนี่ยกูสงสัยแล้วนี่ แม่นบักหินเบาบ่ หน่วยบักใหญ่พี่น้องเอ้ยดำมาเล่นเนาะ
จังแล้ว
น่าสิดำโอ้นี่แห้งจังบ่นี่ เอามันมากันทั่วหน้าครับได้พอๆกันเลยซ้ำกันเลย เอาเอาคืนเพิ่นก่อน
เออ
ไปกลับบัดนี้แถว มาทุกคนทุกคนแล้วก็กลับมากันเกือบสิบคนพี่น้องเลยมื้อนี้ อันนี้เรามานก็หมู่ได้หลายก็หมู่เนาะ เออมันเจ้าที่นั่นแหละอืม ไปกลับบัดนี้พี่น้อง เป็นสิบมาบ่นี่เตรียมตัวอพยพกลับ
โชคมันโชคมัน
เออบ่รวมถึงรถกระบะอีกสามสี่คัน
บ้า
ไปกลับ